ครับตอนนี้พามาดูในห้องครับ อันนี้ในห้องน้ำ นี่คืออ่างซาวน่าครับอ่างน้ำวน นี่ก็เป็น เป็นแสนครับ ฝีมือคนไทยครับ ที่ต่างชาติเขายอมรับ ลงทุนจ้าง คนไทยทำครับ กำลังตกแต่ง พามาดูครับ ฝีมือคนไทยเรา อันนี้เป็นโต๊ะ กินข้าวครับเป็นไม้สักทอง ทั้งชิ้นครับใหญ่มาก ขนขึ้นมาได้ไง ใช้รถเครนขนขึ้นมาครับ ตึกอันนี้อยู่ชั้นยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าชั้น ขนไม้ชิ้นนี้ขึ้นมา ค่าขนนี่แสนกว่าบาทครับ ชิ้นนี้นะครับค่า ค่าขนส่ง เฉพาะขนเอาขึ้นมานะฮะแสน แสนกว่าบาท เป็นไม้สักทองทั้งชิ้นครับ เก่งครับเอาขึ้นมาได้นี่เก่งมาก ตัวนี้ผมถาม ถามช่างเขาอะนะ ช่างไอเทค ราคาไม้ชิ้นนี้หกแสน หกแสนถ้วนครับ เฉพาะชิ้นนี้นะครับชิ้นเดียว ไม่ใช่เงินญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเขาเอาเงินมาซื้อ คือเจ้าของเป็น คน ญี่ปุ่น ที่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ซื้อ แล้วก็มาซื้อห้องนี้ ทำงานรีโนเวทครับปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เฉพาะค่าห้องก็ซื้อยี่สิบสี่ล้านครับ อยู่ชั้นยี่สิบเก้าของตึกออซีซั่น แล้วก็จ้างคนไทยทำทั้งหมดเลย จ้างทำนี่ก็ประมาณ ไม่ไม่ไม่บอกจำนวนเงินครับไม่ระบุจำนวนเงินแต่ก็ อลังการงานสร้างครับ บังเอิญว่าผมเป็น consult ของที่นี่เป็นที่ปรึกษาเขาอยู่ ก็เลยมาดูแลนิดนึงก็เลยเอามาฝาก เพื่อนๆ จะได้รู้ว่าคนไทยเราเก่งครับ ฝีมือคนไทยเราต่างชาติยอมรับ ญี่ปุ่นเขาพื้นที่มันน้อยครับเขาต้องมาอยู่เมืองไทย มาทำมาหากินบ้านเรา ดูครับดูบรรยากาศกำลัง เร่งงานกันอยู่เพื่อจะส่งงาน ภายในวันสองวันนี้ต้องเสร็จ ตอนพักเที่ยงครับกำลังพักเที่ยงกัน
อย่าถ่ายหนูนะ เป็นนางแบบ
นางแบบนางแบบ ฝีมือคนไทยครับล้วนๆ อ่านายช่างมาแล้วนายช่าง
เข้าพี่
เออเอาเลย
เจ๊เข้ากล้องเลย
เอามาฝากเพื่อนๆครับ ไว้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะ มาถ่ายทำให้ดูใหม่ว่า พอเสร็จแล้วมันจะอลังการงานสร้างขนาดไหน ชื่นชมครับฝีมือคนไทย เงินญี่ปุ่นครับไม่ใช่เงินไทยครับเขาขนเงินมาซื้อ โอเคสวัสดีครับ จากมโนกนขกสวัสดีครับ